สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับ พร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ เทพทันใจหรือนัทโบวยีไม่ได้เป็นเทพเจ้าทางพม่าเพียงองค์เดียวที่คนไทยให้ความเคารพนับถือ แต่ยังมีเทพเจ้าที่มีต้นกำเนิดทางพม่าที่คนไทยต่างให้ความเคารพศรัทธา นั่นคือเทพกระซิบเป็นเทพอีกหนึ่งองค์ที่คนไทยให้ความศรัทธาไม่แพ้กัน เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยหนุนดวงความรักให้ราบรื่น เทพอมาดอเมียหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามเจ้าแม่กระซิบที่มีรูปลักษณะเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย แต่งกายสวมใส่เครื่องแบบหญิงสาวชาวพม่า นั่งพนมมือทั้งสองข้างอย่างเรียบร้อยงดงามตามตำนานพม่ากล่าวว่าอมาดอเมียเป็นธิดาของพญานาคที่เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า รักษาศีลไม่ยอมกินเนื้อสัตว์จนเมื่อสิ้นชีวิตลงไปกลายเป็นนัดซึ่งชาวพม่าเคารพกราบไหว้กันมานานแล้ว การบูชาเทพกระซิบหรือนัดอมาดอเมียนั้น นอกจากการบูชาด้วยมะพร้าวกล้วยนาคที่เขาจัดไว้เป็นชุดแล้ว ยังนิยมบูชาด้วยน้ำนมและข้าวตอกรวมทั้งดอกไม้ ซึ่งมักจะเป็นดอกมหาหงส์ที่คนพม่านิยมใช้บูชากันวันพระทั่วไปสอดคล้องกับตำนานที่ว่าหนังนาครักษาศีลกินมังสวิรัติยอมฝืนธรรมชาติของนาคที่กินปลากินกบกินเขียดและสัตว์เป็นๆจนกระทั่งนางสิ้นชีวิตกลายเป็นนัดในที่สุดจุดเด่นขององค์เทพอมาดอเมียนั่นคือการขอพรการกระซิบพูดที่แผ่วเบาของผู้ขอพรจะก้มลงกระซิบข้างหูถึงคำอธิษฐานมีเคล็ดลับว่าผู้หญิงจะต้องกระซิบที่หูด้านซ้ายและผู้ชายจะต้องกระซิบที่หูด้านขวาแท้จริงแล้วในอดีตการขอพรจากเทพอมาดอเมียนั้นไม่ได้เป็นเช่นนี้หากแต่จุดเริ่มต้นของการขอพรสุดแปลกนี้เริ่มต้นมาจากนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ได้ไปกราบสักการะณที่แห่งนี้ได้เห็นผู้คนมุงกันหนาแน่นต่อหน้าศาลของนัดองค์นี้และเห็นป้ายพม่าเขียนบอกอะไรสักอย่างจึงถามไกด์ว่าป้ายเขียนว่าอย่างไร ซึ่งเมื่อได้อ่านป้ายบอกว่าห้ามส่งเสียงดังเนื่องจากเพราะบริเวณนั้นชอบมีแม่ค้ามาร้องเสนอขายชุดเครื่องไหว้ส่งเสียงเอะอะทั้งที่เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทางวัดจึงปิดป้ายประกาศเตือนไว้แต่กลับเป็นว่าคนกลุ่มนั้นเข้าใจว่าถ้าจะไปอธิษฐานขอพรกับเทพองค์นี้ห้ามพูดเสียงดังจึงเป็นต้นกำเนิดจุดเริ่มต้นของการขอพรสุดแปลกว่าถ้าอธิษฐานอะไรกับเทพอมาดอเมียจะต้องกระซิบและเป็นการเล่าลือกันต่อๆไปจนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติจนถึงตอนนี้มีคนได้รับผลอธิษฐานสมแรงปรารถนากลับมาแก้บนและบอกต่อกันจนใครที่ไปท่องเที่ยวก็ต้องแวะเวียนไปกระซิบขอพรเทพกระซิบมีคุณทางใจในด้านความรักทางครอบครัวหรือคู่รักเชื่อกันว่าเทพองค์นี้มีแรงสร้างความสัมพันธ์อันดีให้แก่ผู้ที่มาขอพรทางด้านนี้ และตัวเลขของเทพกระซิบหรือเทพอะมาดอว์เมียะนั่นคือเลขเจ็ดเลขแปดเลขสี่และเลขสองเป็นตัวเลขสร้างความสัมพันธ์เรื่องรักปกปักความปองดองของครอบครัวอย่างไรก็ตามความรักที่เกิดจากการให้ความจริงใจต่อกันก็เปรียบเสมือนพลังศรัทธาในตัวของแต่ละคนที่มอบให้แก่กันอย่าลืมนะคะถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อเรื่องเร้นมุมลับช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆกับงวดนี้รวย